เมื่อเสียงระฆังตีดังขึ้น นั่นคือสัญญาณเสียงของการเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เส้นทางที่เราไม่อาจทราบได้ว่า จุดหมายปลายทางข้างหน้าจะเป็นเช่นใด สิ่งต่างๆรวมถึงผู้คนในสังคมใหม่ๆ อาจทำให้ตัวเราต้องเรียนรู้และมีความท้าทายเกิดขึ้นอยู่เสมอ ที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน เรื่องราวของการเดินทางของผมนั้นได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ระหว่างเดินทางผมก็ได้เพื่อนร่วมทางใหม่หนึ่งคน นั่นคือพี่น้อย พี่น้อยเป็นชาวอุตรดิตถ์ที่มาทำงานในจังหวัดอยุธยา พอมีเวลาวันหยุดเว้นว่าง ก็จะนั่งรถไฟเดินทางกลับไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อไปหาครอบครัว ทำให้ทริปนี้ในการเดินทางของผมดูไม่เหงาอีกต่อไป เพราะมีพี่น้อยที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปตลอดเส้นทาง ในระหว่างที่รถไฟหยุดจอดรับผู้โดยสารตามสถานีนั้น เราก็จะพบเจอพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ที่นำอาหารต่างๆมาเสิร์ฟให้เราเลือกซื้อจนถึงโต๊ะที่นั่ง ในครั้งนี้ผมเลือกซื้อทอดมันกับข้าวเหนียว และนำมาแบ่งทานกันกับพี่น้อย ในระหว่างที่รถไฟวิ่งแล่นไปถึงจุดหมายปลายทาง จากคนแปลกหน้ากลายเป็นคนที่คุ้นเคย สิ่งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าการเดินทางของผมนั้นมีความหมายมากขึ้น ผลลัพธ์อาจไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอาจอยู่ระหว่างทางที่เราเดินไป ความสุขเล็กๆที่มันเต็มอิ่มในหัวใจ มันทำให้ผมกล้ายิ้มและหัวเราะกับคนแปลกหน้า เมื่อรถไฟวิ่งแล่นไปได้ไม่นาน ผมและพี่น้อยก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ นั่นคือพี่ประนอม หญิงสาววัยกลางคน ผู้มีนิสัยร่าเริง พี่ประนอมกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพิจิตร ซึ่งปัจจุบันนี้พี่ประนอมได้ทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ และเมื่อมีวันหยุดเว้นว่างเมื่อใด พี่ประนอมก็จะเดินทางด้วยรถไฟเพื่อกลับบ้านภูมิลำเนาที่จังหวัดพิจิตร เพื่อไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เราทั้งสามคนพูดคุยอย่างสนิทสนม ยังกับเคยรู้จักกันมาก่อน แต่แท้ที่จริงแล้ว เราทั้งสามคนต่างเป็นผู้ที่ต่างคนต่างมา แต่มาร่วมขบวนรถในคันเดียวกัน การพูดคุยสนทนาของเราทั้งสามคนนั้น ต่างสร้างรอยยิ้มให้แก่กัน การแลกเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติต่างๆ มันทำให้เรามีมุมมองใหม่ๆในชีวิต และในเวลาต่อมาพี่ประนอมก็ถึงสถานีจุดหมายปลายทาง สถานีตะพานหินจังหวัดพิจิตร เราทั้งสามคนต่างทักทายกล่าวคำอำลากัน พี่ประนอมลงจากรถไฟไป ปล่อยให้ผมกับพี่น้อยต้องเดินทางร่วมชะตากรรมกันต่อไป
สองอ่ะ ตั้งแต่อายุสิบสองอ่ะ
มาขาย
เออบนรถไฟเนี่ย
ถามหน่อยทำไมทำไมถึงเลือกขาย
ทำไมถึงเลือกขายนี่เหรอ
ใช่
เพราะเราทำไอ้นี่เป็นอย่างเดียว
หาเลี้ยงชีพได้
<laughs> ใช่
อาชีพสุจริต
อ่ะ
อาชีพสุจริตหาเลี้ยงชีพได้
อ่าใช่ถูกต้อง เราขายอย่างนี้มานะ ขายมาตั้งแต่อายุ ได้ สามสิบหกปีสี่สิบหกปี ก็มาขายอยู่เนี่ยเมื่อก่อนนี่ ขายเสิร์ฟอาหารอยู่มาเลเซีย พอมาเจอโรคไอ้เนี่ย
โควิด
ไอ้โรคนี้ก็เลยเศรษฐกิจก็เลยไปหากินที่ทางไกลไม่ได้
ทุกวันนี้โอเคขึ้นไหมกับนักท่องเที่ยวที่กลับขึ้นมาบนรถไฟแล้ว
ก็ได้
พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ก็ขายหมดทุกวัน คนที่ส่วนมากจะได้อย่างมากได้พวกคนที่ว่าไม่มีตังค์คนพวกชราอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไมทำไมเดี๋ยวก่อนทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อยากให้พูดถึงเลยอ่ะ อ่าเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่มีตังค์ไงคนติดชราเนาะเราเห็นเขาก็เหมือนกับเราอ่ะเราเคยอดีตอดีตเคยเป็นแบบนี้มา
อืม
เราก็ต้องหาคนช่วยเขาซื้อ
อืม ขอบพระคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ได้อยู่ได้ทุกวันเนี้ยก็พวกคนชรากับพระนี่ไง
<laughs> พึ่งพาอาศัยกัน
ได้ต้อง
ขอบคุณมากครับพี่
การ
น่ารักมากนี่พี่อะไรเอ่ยชื่อพี่อะไรเอ่ย
ฮะ
ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ชื่อผมบอกอำนาจบุญช่วย
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ยินดีที่รู้จักขอบคุณครับ วันหลังเดี๋ยวขึ้นรถไฟมาอีกเดี๋ยวพาพวกมาช่วยช่วยซื้อช่วยเหมา
โอ้ขอบคุณมากจ้าได้บุญเหลือ
ครับขอบคุณมาก
ก็ได้มีเลี้ยงครอบครัว
โอ้ยขอบคุณมาก
ทุกวันนี้เลี้ยงครอบครัว เราตัวเองไม่ค่อยได้กินหรอกส่วนมาก
อืม
บางครั้งการได้ฟังเรื่องราวของผู้อื่นก็ทำให้เราได้มีข้อคิดมากมาย ยังมีผู้คนไม่น้อย ที่โชคร้ายไม่มีตัวเลือกทางออกในชีวิต ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำโดยที่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร และแล้วก็ต้องถึงตอนที่ต้องกล่าวคำอำลากับพี่น้อย เพราะรถไฟได้เดินทางแล่นมาถึงสถานีหนองตม ซึ่งเป็นสถานีปลายทางที่ผมจะลง ในตัวจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งในจังหวัดนี้เป็นเส้นทางสายผ่านที่สามารถท่องเที่ยวไปต่อได้ทางภาคเหนือ หรือทางอีสานตอนเหนืออย่างเช่นจังหวัดเลย ผมได้ทักกล่าวคำอำลาและอวยพรกับพี่น้อย หวังในใจลึกๆว่าสักวันหนึ่งเราคงโคจรเดินทางมาพบกันอีก ขอขอบคุณพี่ประนอมและพี่น้อยที่เป็นมิตรสหายร่วมเดินทางตลอดเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมา และผมหวังอย่างยิ่งในภายภาคหน้าของการเดินทางของตัวผมเองนั้น จะพบเจอมิตรภาพที่ดีอย่างเช่นพี่น้อยและพี่ประนอมอีก